ขายอุดหนุนน้องอุดหนุนน้องอุดหนุนน้องจ้ะ
ไปนะไปแล้วไปยัง
พี่ติไลฟ์ป่ะ
โอเค
โอเคไหมโอเคเอาคุณบอยคุณบอย
ไปไหน
วันนี้มาร่วมงานสิบห้าปี
เข้ามาเป็นไงบ้าง
ครับผมวันนี้ก็มางานครบรอบ สิบห้า ปีของคามาดนะครับ ก็วันนี้งานจัดยิ่งใหญ่เลยก็ ผมก็เออเคยเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ครับของทางคามาดด้วยครับ
อืม
ก็วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนของสินค้าตัวหนึ่งของทางคามาดครับผม
ครับอย่างเราก็ติดใจหรืออะไรในตัวคามาบ้างครับ
ความจริงแล้วโอ้โหคามาดผมอยากจะบอกว่าผมทำงานกับที่นี่หลายปีมากประมาณแบบ สี่ห้า ปีได้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าคามาดเป็นแบรนด์ไทยที่แบบเก่งอะที่แบบว่า เอ่อตั้งแต่รุ่นรุ่นคุณพ่อเลยจนมารุ่นของคุณแก๊ปเองนะครับ แล้วก็พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยคุณกิฟต์ก๊อฟนะครับที่แบบ ผลักดันให้แบรนด์ไทยอย่างคามาดถึงไม่ได้ดังแค่ไทยแล้วแต่ว่าดังแบบ
ครับ
go inter ด้วยครับผมเก่งมากเลยครับ
ครับอ่ะฝากฝากหน่อยฝากหน่อย
ก็ฝากคามาดด้วยนะครับผมเขาก็มีสินค้าแบบว่าหลาย เอส เค ยู มากๆเลยหลายหมวดมากๆเลยนะครับ ก็ใครสนใจหมวดไหนก็สอบถามได้นะฮะดูที่เว็บไซต์ของคามาดก็ได้เขามีสินค้าเยอะมากจริงๆนะครับผมครับก็ฝากคามาดด้วยครับ
ครับแล้วล่าสุดล่าสุดผ่าตัดคุณผ่าตัดเปโอโนไอ
ไม่ใช่ ผมไม่ได้ผ่าตัดเหัวนมแต่ว่าผมมาถ่ายละครครับผมก็เป็นละครที่
อ่า
on air ตอนนี้แหละนะครับเอ่อเรื่องไทม์หมุนเวลาตายช่องวันนะครับตอนนี้ก็ถ่ายไป on ไป อันนั้นก็เป็นตอนที่ผมถ่ายอยู่เลยครับเป็นฉากแบบโดนผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เลยถ่ายรูปลงเล่นๆครับผม
เขาเรียกอะไรนะอวดเหรอ
<laughs>
หลายคนแซว
ว่าอะไรนะ
อวดอวดอวด
อวดอวด
ไม่ได้อวดก็คือแบบว่าเป็นฉากอยู่บนแบบว่าอยู่บนเตียงผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะแล้วอ่ะล่าสุดไอ้นี่ด้วยอ่ะเรื่องเนี่ยเนี่ยมาในเนี้ยเขาโกอินเตอร์เป็นเขาลง Netflix แล้วเรานี่เป็นไง
มันก็ไม่ได้ถึงว่า go inter แต่ว่ามันเป็นคือผมกำลังจะมีผลงานนะครับลงของทาง Netflix นะครับก็เป็นเดือนหน้านะครับวันที่สี่ธันวาคมนะฮะเป็นซีรีส์ เรื่อง Tomorrow and I หรือว่ามีชื่อไทยว่าอนาคตนะผมเล่นหนึ่ง หนึ่งในสี่ตอนนะครับชื่อว่าตอนนิราศแกะดำครับก็ เป็นผลงานของ Netflix Original ซึ่งมันจะฉาย worldwide ด้วยนะครับก็ร้อยกว่าประเทศครับผม
มันมันเรื่องนี้มันจะมีความแปลกใหม่ยังไงบ้างครับเห็นไซไฟไซไฟ
เออมันเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเรียกว่าอะไรครับเมื่อเทคโนโลยีมันมาข้องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องศีลธรรมหรือจริยธรรมก็ตามอะไรเงี้ยหรือว่าปัญหาสังคมในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างตอนของผมเองเนี่ยเป็นตอนที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโคลนนิ่งแล้วก็ตอนผมเป็นตอนที่มีความเป็น emotional มากที่สุดคือมีความดราม่ามากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
หลายคนแซว
โปสเตอร์มันคือหน้าเราหรือหน้าพัด
ใครกันแน่
หน้าผมเอง เหมือนพัดเหรอ
โอ้โห ใช่เลย
มุมข้าง
อ๋อ
ครับก็ในเรื่องของผมก็ผมเล่นกับคุณอิง
อ่า
คุณอิงวรันธรนะครับคุณอิงแล้วก็มีเอ่อคุณปอยตรีชฎา นะครับผม ก็ฝากติดตาม
กับคุณอิง กับคุณอิงเป็นยังไงบ้างเพราะนานๆทีเขาจะมามีผลงานทางการแสดง
ดีมากก็ความจริงแล้วคือได้ไปแอบดูผลงานแบบ Final Draft ล่าสุดกันมาด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบน้ำตาไหลกันไปด้วยกันคือแบบด้วยความที่ตัวบทมันค่อนข้างดีมากแล้วก็ emotional มาก อิงก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยถ้าเกิดผมก็ยังคุยกันเองกับทีมงานว่าสำหรับอิงที่แบบว่าเขาความจริงแล้วตัวเขาเองหลักๆเขาเป็นอาชีพศิลปินนักร้องใช่ไหมแต่ว่าที่เขามาเป็นนักแสดงเนี่ยก็เพิ่งจะไม่กี่เรื่องแต่ว่าเรื่องนี้คือ ถ้าถามผมนะผมรู้สึกว่าเขาแบบผลงานการแสดงเขาดีมากๆ inner อะไรเขาดีมากเล่นดีมากครับ
ถามถามเรื่องนี้ดิเรื่องที่เราไปถ่ายรูปกับ เอฟ ซี อ่ะ
อ๋อไอ
เอฟ ซีพี่เขา
เออ
ที่เขาถ่ายทุกคนไงไอคนนั้นไง
พี่เขาถ่ายทุกคน
อ๋อ
คนนั้น
นะ
พี่
เออ
พี่เขาชื่ออะไรนะ
เอ้า
พี่เขาชื่อ
คือเขามาขอถ่ายคุณหรือคุณขอเออ
พี่ดี้พี่ดี้ใช่ไหม
เออ
ใครขอถ่ายใคร
เขาคือผมอ่ะไปเดินเล่นวันนั้นที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วเขาก็ทักผม ขอถ่ายรูปผมแต่ผมก็จำได้ว่าคนนี้คือเป็น
อ่า
เอฟ ซี ในตำนาน
อ่า
ผมก็เลยผม เอฟ ซี เขาเหมือนกันก็เลยขอถ่ายรูปเขาด้วย
อ่า อ๋อคุณขอถ่ายคุณ
ผมว่าขอด้วย
เป็นไงบ้างจากหลังจากที่ติดตามผลงานเขามานานเราทึ่งในความสามารถเขาขนาดไหน
ผมว่าเขาเป็นคนเขาเป็นคนที่เก่งมากแบบว่า คือเขาสามารถที่จะไปอยู่ในทุกๆที่ที่แบบว่าหลายๆคนเข้าไม่ถึงได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างวันนั้นผมก็ถามเขานะแล้วคืออีกอย่างหนึ่งเขาเก่งเพราะว่าเขารันทุกวงการเขาไม่ได้ชอบแค่วงการบันเทิงไง
อ่า
อ่า
วงการกีฬานักกีฬาอะไรเขาชอบอย่างวันนั้นผมก็ถามเขาว่าเขามาดูใครเขาบอกว่าเขามาดูนักฟุตบอลอังกฤษเนี่ยอยู่โรงแรมข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
คุณเป็นของแถม
ผมไม่ของแถมครับผมใช่
อ๋อก็คือเราตั้งใจเราไปขอเขาไม่ใช่เขา
ยินดี เขามาขอผมถ่ายเขาเขาเห็นผมโดยบังเอิญผมก็เลยขอเขาถ่ายกลับด้วย
เออ
มันมีความรู้สึกแตกต่างกันไหมจากเมื่อก่อนมีคนมาขอเราเราต้องแบบไปถ่ายกับพี่เขาลง
เอา
เขาก็คนดังนะ
เป็นเรื่องปกติใช่เขาเป็นคนดังเราเห็นคนดังเราก็อยากถ่ายด้วย
เออเออเออ เออ
อยากเห็นคุณตีผมก็อยากถ่ายด้วยนะ
นะ
เขาเรียกเขาเรียกชื่อคุณว่าถูกไหมเขาเรียกชื่อคุณถูกไหมไม่ใช่บอยปกรณ์ลำอะไรไม่ใช่นะ
เขาเรียกเรียกถูกเขาเรียกถูกเพราะว่าเขาเป็น เอฟ ซี มืออาชีพครับ
อ๋อ
อ่ะล่าสุดเห็นโพสต์ออกกำลังกายที่กลับมาฟิตหุ่นเลยนะ
กันละ
คือมันก็ไม่ได้เชิงขนาดนั้นครับคือที่ผมออกกำลังกายแล้วก็ผมก็ทำน้ำหนักขึ้นครับเพราะว่าเอออย่างที่ทุกคนเห็นใช่เพราะว่าคือตอนนั้นที่เอาหุ่นลีนมากๆเนี่ยมันก็จะผอมมากนะเรื่องน่งเรื่องหน้าอะไรเงี้ยก็คือผมก็ทำน้ำหนักขึ้นมา
ห่วงยางกำลังมาเหรอ
ห้าหก โลแต่ว่าช่วงระหว่างเนี้ยมันก็จะต้องถ่ายละครซึ่งถ่ายละครอ่ะมันก็จะมีถ่ายซีรีส์ครับเรื่องที่ on air อยู่เนี่ยมันก็จะมีฉากที่ต้องถอดเสื้อด้วยอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นซีรีส์แอคชั่นอะไรเงี้ยครับ ก็เลยต้องมีช่วงเขาทางทางทีมงานเขาจะแจ้งมาว่าเดี๋ยว week หน้าต้องมีฉากถอดเสื้อนะเราก็ต้อง เรียกว่าอะไรฮะก็ช่วง week นั้นเราก็ต้องไปคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราก็ enjoy eating นี่ใช่ไหมล่ะ
เราเป็นคนชอบกินอยู่แล้วใช่
เขินไหมเขินไหมจะต้องถ้าแบบเออเขาบอกว่าฟิตฟิตให้เตรียมถอดอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เขินแต่ว่าเราก็จะบอกเขาว่า
หรือเขิน
ว่าแบบเฮ้ยเรา เรา แบบว่าเช่นแบบถ่ายก็ถ่ายครึ่งครึ่งบนนะอะไรอย่างงี้เราก็จะบอกเขาบ้างบางทีเราก็มีจุดที่ไม่เซลบ้างอะไรอย่างงี้ใช่
ทำไมอ่ะ คือ แล้วถ้าทำอ่ะสมมติถ้าจุดไหนที่รู้สึกว่าเรายังกังวลเรามีวิธีแก้ไขยังไงหรือว่าเทรนเนอร์เขามีการแบบว่าต้องทำยังไงไหม
ความจริงก็เราก็เน้น cardio แล้วคุมอาหารนะครับแต่บางทีในช่วงเวลาหนึ่งอาทิตย์มันอาจจะไม่ทันไง
อืม
ใช่ไหมอาจจะแบบว่าชัดแค่ช่วงบนอะไรอย่างเงี้ยตรงช่วงพุงก็อาจจะแบบมีนิดหน่อยก็บอกเอ้ยพี่หลบได้ก็หลบให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยหลบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็คุยกันได้ครับกับทีมงานเข้าใจกันอยู่แล้ว
อ่ะแล้วแฟนเราว่าไงเขาชอบแบบไหน เขินแทนอ่ะไม่แฟนมึง
ไม่มีไม่มีเขาก็รู้ว่าแบบเป็นงานทำงานเขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้เฟย์เขาก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เท่าไหร่ครับผม
เออ
แต่เขาก็ชอบ
เขามีคอมเมนต์ไหมเขามีคอมเมนต์เวลาเราออกกำลังกายแล้วถ่ายลงอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีครับ
แซวไหม
เออความจริงแล้วเฟย์เขาก็แค่รู้ว่าเราเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แค่เรื่องออกกำลังกายมันก็ดีกับสุขภาพอยู่แล้วครับตัวเขาเองก็ออกกำลังกายเหมือนกัน
อ่ะคำถามสุดท้ายขับยังไงมอไซค์ล้ม ไม่หมดเลยไม่กู
<laughs> ใช่ใช่ก็ไปถ่ายรายการครับผมแล้วก็ไปถ่ายเป็นเขาเรียกว่ามอไซค์ enduro ครับเป็นมอไซค์วิบากอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่ทางมันค่อนข้าง เป็นหลุมเป็นร่อง
อ๋อ
ลึก
เทปที่ผ่านมาปะ
เทปก่อนหน้านั้น
ที่มันเป็นร่องอ่ะ
ใช่เวลาแบบว่าทางขึ้นเขาอ่ะแบบมันจะมีร่องน้ำเซาะไปเป็นร่องลึกๆหินแบบทางภูเขาเอาอย่างงี้
อ่าอ่า
ก็ขับแล้วก็เราก็อาจจะแบบไม่ได้เป็นมืออาชีพขนาดนั้นก็มีจังหวะพลาดครับมันก็แบบแพลดลงไปแต่ก็ล้มไม่ได้แรงครับล้มนิดหน่อยก็เข่าเป็นแผลอะไรนิดหน่อยครับแต่หายแล้ว
อืม เรากังวลที่เข่าหรือกังวลที่หน้าเรามากกว่าเอาตรง
ตอนนั้นก็คือไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องหน้าเพราะว่าลงเข่ามันลงก่อนแต่ว่า คือก็ก็ก็ซื่อบื้อนิดนึงเพราะเราก็ไม่ได้ดันแบบไม่ได้ใส่ขายาวรู้ว่าวันนั้นต้องขับมอเตอร์ไซค์ก็ใส่ขาสั้นไปครับไม่ได้คิดว่าจะล้มอะไร
อ่า อย่างผู้ร่วมรายการสองคนเขาก็บอกว่าล้มแน่นอนร่องนั้นน่ะ
คุณปั้นจันกับคุณคุณจีโน่ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ก็คุณปั้นจันก็ขับผ่านไปก่อนแล้วแล้วพอเห็นผลล้มเห็นผมล้มอ่ะก็สิ่งแรกที่ทำก็คือหัวเราะแล้วก็ไปพูดกับกล้องสมน้ำหน้าผมใส่กล้องต่อไป
อ๋ออ๋อเอาฉันนึกได้เรื่องแล้วป้าจ๋ามีแฟนแล้วใช่ไหม
ปั้นจันเหรอ ปั้นจันเขาก็คงมีคนคุยของเขาแหละครับผม
ไม่เราแซวเขาทุกเทปเลยนะ
ผมก็แซวไปเรื่อยเขามีคนคุยอะไรอย่างนี้
เราต้องรู้อะไรมา
เออ
ต้องไปถามเขาต้องไปถามเขา
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างเขาเปลี่ยนไปไหม
ปั้นจันก็เหมือนเดิมเป็นคนที่จริงจัง เป็นช่วงๆครับผม จริงจังจริงจังเวลาเขาคุยกับใครเขาจริงจังจริงจริงจังแน่นอนครับ
อ่า แต่แต่เราแซวเขาทุกเทปเลยนะหลายคนก็เลยเข้าใจผิดว่าป้าจันถ้าคุยกับแฟนก็จะงุ้มงิ้มเงียบไปเลย
ใช่คือผมมาอยู่ผมรู้จักเขามานานแล้วผมก็ไปกินข้าวกินข้าวเขาบ่อยเวลาช่วงที่เขามีใครคุยเขาจะเป็นคนที่จริงจังมากติดโทรศัพท์ติดมือถือติดคุยโทรศัพท์กับแฟนตลอดวิดีโอคอลตลอดอะไรอย่างนี้เขาจะเป็นสไตล์นั้น
อืมอันนี้คือเราเห็นได้ตอนที่ร่วมงาน
ก็เนี่ยแป๊บนึงมันก็วิดีโอคอลแล้วเราก็เราก็ชอบแสลนไปดูหน้านิดนึงอะไร
อ่า
แต่ยังแต่ยังไม่เคยเห็นตัวจริงเขา
ยังไม่เจอไม่เจอไม่เคยเจอครับ
เออแต่ว่าสิ่งที่เราแซวก็คือ เรื่องจริงไม่ใช่ fake news
จริงคุณปั้นเขาก็แบบว่าเป็นคนมีเสน่ห์
อันนี้ไม่หลุดโป๊ะใช่ไหมเราไม่ได้หลุดโป๊ะ
โอ้ยปั้นเขาก็เขาเป็นคนจริงใจเปิดเผยอยู่แล้วครับ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ